นี่ การเปิดได้ปุ๊บเห็นไหม ควบคุมพ่นยานะครับ อืม อ่า ตอนนี้ สามารถควบคุมผ่านมือถือในการเปิดได้ปุ๊บเห็นไหม นี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ ปิด เปิด นี่ ปิดอ่าเห็นไหม นี่เนี่ยครับ อืม นี่นะครับพ่นยาไปด้วยตัดไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับพ่นยาไปด้วยตัดไปด้วย นี่เห็นไหม ยานะครับ สามารถตัดไปด้วยพ่นยาไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ยานะครับ นี่นะครับพ่นไปด้วยตัดไปด้วย พ่นยาไปด้วยนะครับ พ่นยาไปด้วยตัดไปด้วยนะครับ นะครับ เห็นไหม อ่า นะครับ อืม แต่ต้นนี้จะผ่านไหม นี่ ถอยก่อน นี่นะครับ อืม เห็นไหมนี่ โอ้